อุปกิเลสสิบหก สนิมที่เกิดแต่เนื้อใจ ตอนที่เก้า มะทะ สนิมแห่งความมัวเมาในวัย ในทรัพย์ และในความไม่มีโรค เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้ว เราได้วิเคราะห์ถึงมานะหรือความถือตัว ซึ่งเป็นสนิมที่ละเอียดอ่อน ในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกิเลสข้อต่อไป ซึ่งเป็นสนิมที่เกิดจากความหลง และความยึดมั่นในสิ่งที่เป็นของเรา จนเกิดเป็นอาการฝู่ฟ่อง ลืมตัว และมองไม่เห็นภัยเบื้องหน้า องค์ธรรมนั้นคือ มะทะ คำว่ามะทะมาจากภาษาบาลีว่า มะทะ ซึ่งหมายถึง ความเมา ความมัวเมา ความทะนงตน ความประมาทลืมตัว มะทะคืออาการของจิตที่ฝู่ฟ่อง เคลิบเคลิ้ม และหลงระเริงในสมบัติ หรือคุณสมบัติบางอย่างของตนเอง มันคือความเมาที่เกิดจากโลภะและโมหะทำนานร่วมกัน คือเมื่อยึดมั่นในสิ่งใดด้วยความโลภ ก็จะเกิดความหลง คือโมหะ ว่าสิ่งนั้นจะยั่งยืน จนทำให้เกิดความประมาท อุปมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น มะทะ เปรียบเสมือนการดื่มสุราจนเมามาย ผู้ที่เมาย่อมขาดสติ ลืมตัว กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยกล้า มองไม่เห็นอันตราย และคิดว่าตนเองนั้นยิ่งใหญ่ ฉันใด ผู้ที่ถูกความมัวเมาคือมะทะครอบงำก็ฉันนั้น เขาย่อมขาดสติสัมปชัญญะ ลืมไปว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และประพฤติตนไปตามอำนาจของกิเลส โดยไม่เกรงกลัวต่อภัยในวัฏฏะสงสาร ในทางธรรม ได้จำแนกความมัวเมาที่สำคัญออกเป็นสามประการใหญ่ๆ เรียกว่า มะทะสาม หนึ่ง คือ โยพนะมะทะ คือความเมาในวัยหนุ่มสาว สอง คือ อาโรคยมะทะ คือความเมาในความไม่มีโรค และสามคือ ชีวิตมะทะ คือความเมาในชีวิต นอกจากนี้ยังมีมะทะอื่นๆอีกเช่น ความเมาในทรัพย์ เมาในยศ เมาในความรู้เป็นต้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้คือ หนึ่ง ความเมาในวัย ทำให้ลืมแก่ โยพนะมัทะคือความเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว คนหนุ่มสาวมักจะหลงระเริงไปกับพละกำลังและรูปโฉมที่งดงามของตนเอง เขามักจะคิดว่า ความเป็นหนุ่มสาวนี้จะคงอยู่ตลอดไป จึงใช้ชีวิตอย่างคึกคะนอง แสวงหาแต่ความสนุกสนาน และไม่สนใจในการสั่งสมคุณงามความดี เขาลืมไปว่าวันหนึ่ง ความแก่ชราจะต้องมาเยือนอย่างแน่นอน พละกำลังจะเสื่อมถอย ผิวพรรณจะเหี่ยวย่น ความมัวเมาในวัยจึงเป็นเหตุให้ประมาทในการดำเนินชีวิต สอง ความเมาในความไม่มีโรค ทำให้ลืมความเจ็บ อาโรคยมัทะ คือความเมาในความไม่มีโรค ความเมาในสุขภาพที่แข็งแรง ผู้ที่มีสุขภาพดี มักจะลืมไปว่า ร่างกายนี้เป็นรังแห่งโรค เขาจึงใช้ร่างกายอย่างหักโหม บริโภคในสิ่งที่เป็นโทษโดยไม่ใส่ใจ เขาลืมไปว่าความเจ็บป่วยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยไม่ทันตั้งตัว ความเมาในความไม่มีโรค จึงเป็นเหตุให้ประมาทในการดูแลรักษาสุขภาพทั้งทางกายและทางใจ สาม การดับความมัวเมาด้วยการเจริญอนุสติ แล้วเราจะสร่างเมาจากน้ำจันทร์คือกิเลสนี้ได้อย่างไร หนทางนั้นคือการเจริญอนุสติ คือการระลึกถึงความจริงของชีวิตอยู่เสมอ เพื่อละความเมาในวัย ให้เจริญชราธรรมตา คือการพิจารณาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เพื่อละความเมาในความไม่มีโรค ให้เจริญพยาธิธรรมตา คือการพิจารณาว่า เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปไม่ได้ เพื่อละความเมาในชีวิต ให้เจริญมรณานุสติ คือการพิจารณาว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ การเจริญอนุสติเหล่านี้เปรียบเสมือนการดื่มน้ำเย็นเพื่อสร่างเมา เมื่อมีสติระลึกถึงความจริงของชีวิตอยู่เสมอ ความเมา ความฟูฟ่อง และความหลงระเริง ก็จะค่อยๆคคลายลง และจะถูกแทนที่ด้วยความไม่ประมาท ซึ่งเป็นรากฐานของกุศลธรรมทั้งปวง ในตอนต่อไป เราจะมาวิเคราะห์ถึงสนิมตัวสุดท้าย ที่เป็นผลพวงโดยตรงของความมัวเมา นั่นคือ ปมาทะ หรือความประมาท ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร